ผมเห็นชอบกับคำถามพ่วง เพราะนี่คือโอกาสที่เราจะฝ่าวิกฤตของประเทศไทยไปได้ สวัสดีครับ พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย วันนี้ก็ต้อง มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากแล้วครับ ว่าคิดอย่างไรกับเรื่องคำถามพ่วง ที่จะพ่วงในการลงประชามติรับรัฐธรรมนูญหรือไม่รับรัฐธรรมนูญคราวนี้ ก็จะเป็นประเด็นสำคัญ ผมเองนะครับ เห็นว่า เนื้อหาเป้าหมายของคำถามพ่วงเนี่ย ชัดเจนอยู่ประการเดียวแหละครับ คือว่าในช่วง 5 ปีแรกของการใช้รัฐธรรมนูญ ถ้าต้องการให้การปฏิรูปประเทศ เป็นไปโดยต่อเนื่องไม่ขาดตอนเนี่ย จะให้วุฒิสมาชิกคือสวได้มีการส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยประชาชนเห็นด้วยหรือไม่ เรื่องนี้มีที่มาที่ไปครับ พี่น้องประชาชนก็คงทราบแล้วว่า ในร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับท่านมีชัยฤชุพันธ์ที่เราจะไปลงประชามติกันเนี่ย หมวดที่ 16 ทั้งหมวดเลยครับ ว่าด้วยเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยในด้านต่างๆและ ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาตรา 270 ได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของวุฒิสมาชิก ที่จะต้องคอยติดตามเสนอแนะเร่งรัด ให้มีการปฏิรูปประเทศ ให้บรรลุผลสำเร็จให้ได้ตามที่บัญญัติไว้ในหมวดที่ 16 ของรัฐธรรมนูญนี้ เพราะฉะนั้นจึงมี คำถามเกิดขึ้นว่า ก็ไหนๆจะต้องให้สวทั้งหลาย ร่วมรับผิดชอบเร่งรัดเสนอแนะติดตามการปฏิรูปประเทศให้สำเร็จแล้วเนี่ย ทำไมไม่ให้เขาได้ร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีเสียตั้งแต่ต้น เพราะว่าในกระบวนการปฏิรูปประเทศต่อไปนี้ บุคคลสำคัญที่จะมีบทบาทมากที่สุดในการผลักดันประเทศให้มีการปฏิรูปก็คือนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนต่อไป ท่านผู้นี้แหละครับ ที่จะเป็นผู้ที่นำประเทศเข้าสู่ยุคของการปฏิรูป ท่านผู้นี้แหละครับ ที่จะต้องดำเนินการ ปฏิรูปประเทศโดยต่อเนื่อง และท่านผู้นี้แหละครับที่จะต้องปฏิรูปประเทศให้สำเร็จตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญให้ได้ ทีนี้ในความเป็นจริงเป็นยังไงครับ เราลองหลับตานึกดูว่าหลังการเลือกตั้งทั่วไป ไม่รู้ ว่าพรรคไหนจะได้เสียงเท่าไหร่ ใครมากใครน้อย แล้วก็ไม่รู้ว่าในการเจรจาเพื่อที่จะร่วมมือกันเลือกนายกรัฐมนตรีระหว่างบรรดานักการเมืองพรรคต่างๆจะลงเอยอย่างไร ผมเคยมีประสบการณ์ครับ อยู่ในช่วงที่ ยุ่งยากลำบากมากกว่าที่จะตกลงกันได้ในการเลือกนายกรัฐมนตรีผมเคยเป็นผู้จัดการรัฐบาล ขนาดเลือกกันได้แล้วตกลงกันได้แล้วยังมีคนคัดค้านก่อเรื่องวุ่นวายกันไปทั้งประเทศ คราวนี้เป็นเหตุการณ์ที่ เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นอย่างนั้นอีกแล้ว เราพอแล้วครับสำหรับวิกฤตของประเทศไทย เราอยากเห็นบ้านเมืองเราไม่มีวิกฤตอีกแล้วทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่น อยากเห็นการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงประเทศไปเป็น ไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นและต่อเนื่องจนสำเร็จ ผมต้องการให้เวลา นักการเมืองพรรคการเมือง ได้มีโอกาสตั้งตัว ตั้งสติ ปรับเนื้อปรับตัวให้เข้ากับยุคใหม่ คือยุคของการปฏิรูปประเทศไทย หลังจากนั้นผมเชื่อว่าประเทศจะเดินหน้าไปได้ด้วยความราบรื่น เพราะฉะนั้น ผมจึงเห็นด้วยอย่างยิ่ง กับการที่จะให้ วุฒิสมาชิกทั้งหลาย ได้มีส่วน ร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่เพื่อมาทำหน้าที่สำคัญให้กับประเทศไทย คือหน้าที่ในการปฏิรูปประเทศ เพราะอะไรครับ เพราะผมเชื่อว่า วุฒิสมาชิกเหล่านี้ ไม่มีข้อเป็นห่วงเรื่องผลประโยชน์ในทางการเมืองของนักการเมืองหรือของพรรคการเมืองใดๆวุฒิสมาชิกเหล่านี้ เป็นคนกลาง มาจากผู้ประกอบ อาชีพต่างๆมีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพต่างๆไม่มีข้อผูกพันกับพรรคการเมืองกับนักการเมือง ย่อมมีความเป็นอิสระที่จะมองเห็นประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนโดยส่วนรวม เขาน่าจะเป็นกำลังสำคัญ ที่จะได้ร่วมกับสสที่มาจากการเลือกตั้ง เลือกคนกลางๆ ที่ไม่มีผลประโยชน์ ที่ไม่กลัวว่าจะเสียผลประโยชน์ในทางการเมืองที่ไม่กลัวว่าจะต้องเสียคะแนนและมีความกล้าที่จะทำการปฏิรูปประเทศ ให้บรรลุ ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญหรือว่ากันที่จริงแล้วคือเจตนารมณ์ของมวลมหาประชาชน ผมต้องการเห็นนายกรัฐมนตรี คนนี้ครับ เพราะฉะนั้นผมจึงเห็นด้วยและผมรับคำถามพ่วงครับ ในการไปลงประชามติของผมในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ผมจะรับทั้งรัฐธรรมนูญและผมจะรับคำถามพ่วงด้วยครับ
สู้เข้าไป อย่าได้ถอย ว่าชนคอ เอาใจช่วย รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้